พี่ทีมทำมอบตัวนะคะเป็นคนหาร้านเอง อ้าวลืมมาลืมลืมไปเลย เฮ้ย พี่ลืมไปเลยเดี๋ยวนะคะ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวแอดลืมไปเลยไว้ด้านในร้านนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ พี่ลืมไปเลยไว้ข้างใน เอานี่นี่นี่ ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะตอนตอนตอน ถ่ายรูปหน่อยได้ไหม อะไรนะครับ ขอรูปถ่ายรูปหน่อยขอบคุณมาก
ถ่ายรูปขอลายเซ็นนะคะ
谢谢谢谢谢อ๋อตอนรู้แฟนของที่แท้จริงนะครับ
อ๋อไม่ใช่คนไทย
อยู่ที่สระบุรี
สระบุรี
ใช่ครับครับขอบคุณมากนะครับ
สระบุรี สระบุรีค่ะ ของ
ระวังรถนะหล่อทุกคน
ชาปุก
ทุกคนเก็บชีวิต
ชาปุกยาค่ะ
เชิญครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ที่ครับ
ไม่รู้หนึ่งดิ
ครับ
พี่ทีมกับมือ แล้วถอนไม่ได้ที่คุณ
ในรถเรา ติด
ต้องถอน
มาเลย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 
พี่ทีมคะ รถที่เชียงรายมีคนถูกหวยด้วย
เอาจริงเหรอ
จริงหกสาม ก็เหรอ อุ๊บ sorry มาเที่ยวค่ะ
ครับ
แอดเราออกออกออกหวย แอดเรารถออกหวยใช่ค่ะ อ้าวมาแล้วนะคะทุกคนก็พี่ดิมเขาไปที่เชียงรายนะคะห้าห้าแปดหกสามนะคะ ออกหวยนะคะเออมีคนซื้อตามนะคะมีคนซื้อตาม